สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูแกงคั่วสับปะรดมังสวิรัติมาฝากนะคะ ให้คุณแม่บ้านเลือกสับปะรดเลยค่ะ สับปะรดนี่เราใช้หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็เตรียมเห็ดฟางค่ะ แล้วก็เตรียมถั่วลิสงต้มค่ะ ดูเครื่องปรุงกันอีกทีนะคะ มีสับปะรดถั่วลิสงเห็ดฟางกะทิค่ะนำกะทิเทใส่กระทะเลยค่ะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ให้คุณแม่บ้านใช้พริกแกงแดงประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แล้วก็ผัดให้หอมก่อนค่ะ เมื่อเราผัดเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ ให้ใส่ตัวโปรตีนจากเห็ดสดและถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ ผัดถั่วลิสงกับตัวเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสับปะรดที่เราสับเอาไว้ค่ะพอคุณแม่บ้านผัดให้เข้าที่นะคะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำแกงลงไปนะคะ น้ำกะทิที่เราผัดครั้งแรกนะคะ ใช้หัวกะทิให้แตกมันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะคะให้คุณแม่บ้านเติมให้พอดิบพอดีค่ะ ปรุงรสนะคะ เราจะแกงเป็นแบบมังสวิรัติเราก็ใช้ซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ชิมรสดูก่อนค่ะ ความเปรี้ยวความหวานของสับปะรดมันจะออกมาในน้ำแกงนะคะ ถ้าต้องการให้หวานมากขึ้นก็เติมน้ำตาลทรายได้ค่ะ แต่ท่านใดที่ไม่ชอบหวานนะคะ ก็ไม่ต้องเติมค่ะ และสับปะรดเราถ้าฉ่ำมากๆแล้วเนี่ยน้ำแกงจะหวานนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าคุณแม่บ้านชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ